สวัสดีครับพี่น้อง
ได้ล่าแล้ว
แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับเตยล่าแล้วครับผม ปาดโอ้ย ลูกสาวคอยขึ้นทักแต่ว่า
นักมาได้มาได้สิลบ
นักมาไล่มาปาด ปาดได้ยินเสียงเขาร้อง ปาดพี่น้องครับ ดีใจน้ำลูกน้ำเต่าน้องนงสุขสุขคน มีแต่ผู้มันหมาน กมลชัย เป็นไงอ่ะคุณสายใย คุณสายใยอ่ะ คุณสุดยอดมากเลยผมชอบมากเลยท่อนสุดท้ายมาเป็นท่อนแรกนี่จบเลย อะไรวะ
โอ้ยหนูก็งงเจ้าของเพราะว่ามันมันขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
เออ แมน
มันขึ้นเหมือนกันแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบเอาท่อนท่อนสุดท้ายมาเป็นท่อนแรกร้องขึ้นจบเลยแหม
เออ ก็จบเลยสุดยอดมากเลยประหยัดเราประหยัดเวลา
ผมมีผู้ใดเฮ็ดใดขึ้นหนูเลย
เราประหยัดเวลาคุณสุดยอดมากเลย
ผมมีผู้ใดเฮ็ดใดขึ้นหนูพอ
เออบอบี้บอบี้แล้วก็บอบี้บรรยากาศเฮ็ดน้ำ โอ้ขอบคุณขอบคุณน้องพลด้วยนะครับสุดยอดนะครับผม
ขอบคุณครับ
เฮงเฮงปังปัง นี่ยังล่ะ โอ้ย
ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเขาเขาลง
ก็คอกัน ปาด
อะไรอ่ะ
ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข แบบมาเก็บของละ
โอ้ย
พี่สาวฟินแลนด์
หัวใจ สำได้
ไอ้รถคันครับ
สุดยอดมากเลยนะครับดีใจกับน้องชายกับน้องสาวนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ดีใจกับน้องนุ่งนะครับเพราะว่ากลับไปเขาจะไปเลี้ยงอันชาบูอยู่นะครับ รอกินชาบูอยู่นะครับ
ไหนเบิ่งไง เออ นี่ล่ะ
เจ้าโอ้ปาดพี่น้องพูด ภาษาภาษาพี่น้อง ภาษาครับพี่น้องปาด
ไอ้การใจมาถือมาดึงอันนี้คอยนะ
เนอะ
ดึงอันนี้นะ
ได้ได้เลยครับ อุ้ยเป็นบุญเพื่อนให้ดึงนี่เพื่อน
ให้เห็นได้แนวนอนแนวนอนก็ได้
เดี๋ยว เอาสั่ง ได้ไหม
เห็นชื่อทุกคนไหม
เออโอเค
เห็นทุกคนบ่ เห็นทุก คนไหม
เป็นแผนกถือให้เพิ่นครับพี่น้อง
เห็นสื่อทุกคนบ่
ไปอันนี้เอาไปแจ้งเอา
สวัสดีช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับโบวัชระถ่ายคลิปบ่ได้เพราะว่าเมมเต็ม
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ไลฟ์สดก็ยังมันมันเตือนหลายเทื่อมันเมมเต็ม
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ไอโฟน ห้าร้อยสิบสอง
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณพี่น้องทางต่างแดนพร้อมขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนบ้านฮักโบวัชระแฟมิลี่พร้อมที่เพิ่นมอบมาให้นะครับเพิ่นว่าอั่นบ่ได้บ่ได้ไลฟ์สดก็ออกงาน
ครับ เนาะ
บ่ได้มาเบิ่งหน้าร้านก็ส่งกำลังใจออนไลน์มาขอบคุณมากๆเด้อนะครับให้ได้ขึ้นไปเบิดสุขุสุคนเป็นล้านๆล้าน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 เท่า
แม่นครับครับ เฮงๆปังๆ ครับ
ให้แกเอาแต่เงินหอบแต่เงินเข้าเรือนเข้าช่องพบเจอแต่สิ่งที่ดีพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวไฟสิดับก่อน
ครับ ครับผม เอาไปหาพี่เงาะบัดนี้ ถ้ามีภาษาถ้ากับมีพี่เงาะ
ฝากสาวหน่อยแพ้ครับฝากน้องก้อยเชลนี
พี่เงาะสุดยอดมากเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวมีซิงเกิลใหม่น้องก้อยฝากด้วยนะครับน้ำสู่สายใย
เฮงๆปังๆนะครับพี่เงาะโอ้โฮ สวยมากเลย
พระเอกวันพระเอกโมน้องเข็มแล้วก็
สุดยอดมากเลยครับ
ศิลปินทุกคนในสาวน้อยเพชรแห่งกันละกันพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพลำลำเรื่อยๆโอกาสหน้าฟ้าไม่พอกันครับสวัสดี
ถ่ายไปละฮัน เอากล้องธรรมดาเอากล้องมือถือนะ
เอาฝาก เอฟซี
สวัสดี
พี่น้องพ้อกันมื้ออื่นนะ
พี่น้อง
ลาดกระบัง
เออรัด
ตลาดฉลองกรุง
ใช่ฉลองกรุงนะครับ
ปิดไหมยัง
อันมือต่อมือนั่นล่ะ
เออ
พี่น้องก็บ่แน่ดอก
อืม
นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่
อืม
จังว่ากันเนาะครับ
ตามนั่นล่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อขอบคุณบ้านฮักสาวน้อยสุขุมสุขคนครับผม
ครับ ปัง ๆ ครับผม โอ๊ย อ้าว สุดยอดมากเลยครับ ผม สุดยอดมากเลยนะครับ
นี่ไงป๊าป๊าวรชัยใครถามหาเมื่อกี้
ป วรชัย
เลยถามหาเลยถามหากัน
โอ้ บ่ทันแล้วอยู่ อั่น ลูกข้อยบ่ทันแล้วอยู่ โอ๊ย ๆ ๆ อิหยังล่ะ เกือบถูกบอส เอามื้ออื่น อั่น ฝากพี่น้อง อั่น พ้อกันเด้อมื้ออื่น
ครับ มือคืนมืออื่นนะครับอยู่ <laughs> มืออื่นอยู่นะครับตลาดฉลองกรุง
<chuckles> มื้อคืน ฉลองกรุงลาดกระบัง
นะครับลาดกระบังเด้อพี่น้อง
ครับ อืม
นะครับไปให้กำลังใจได้นะครับผมผู้ใดมาบ่ได้ครับเบิ่งผ่านไลฟ์สดหลับพี่น้องนะครับบัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทแมนครับผมเนาะ
ครับ แม่นบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับผม
นะครับนี่อีกสองมือมืออื่นอยู่ตลาดฉลองกรุงแล้วครับวันที่ยี่สิบแปดอยู่พัทยาใต้มั้งได้ยินว่า
อืม ได้ ได้ ได้แล้วใช่ไหม
น่าจะเป็นพัทยาใต้นะครับ
โอ้สุดยอด สุดยอด
ครับ
อ่ะ รอ รอติดตามทางเพจแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ครับผม โอ้
ไทยแลนด์
ติดเหลืองขอติดเหลืองมาจากมีนุ่ม
บ่ติดบ่ติด
ถ่ายคลิป
เออเออ
ปอบกินซีน
ฮะ
ห้าแดกดัก
ห้าแดกดาก
เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเอฟซีกับมูลชัยลำเพลิน Official ครับ
เอาวาลี่ของ อันนี้มาแล้ว
อ๋อ
ใช่ยังอย่างนี้เด้เดี๋ยวทำตัวอย่างนี้
บ่เก็บดอกของกู บ่ทัน
มันอยู่ดอก
นักอดทนเนาะ
สวัสดีช่องพี่กานต์ชัยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม ฝากติดตามช่องหน่อยๆกานต์ชัยวิไลศิลป์เด้อนะครับ
อุ้ย ต้องน้อยๆ
มาสำเร็จว่ะ เพิ่มมาแล้วกับ
โอ้
ฝากติดตามช่องน้อยๆของต้นน้ำเด้อ
ติด
ว่าเรา
ติด
พี่น้อง
ก็หูซิบใช่ไหม
ติดติดปุกลูกบ่เนาะ เห็นปุกลูกถอดนมมันสิติดบ่วะ ฮะ บ่บ่ติดดอกมั้ง เนาะ เป็นยังไงบ้างวันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
พอได้ซื้อออมซื้อ
งานแมนครับพอได้ซื้อขอบคุณพี่สาวด้วยเป็นโอนมาอะไรมาให้อยู่
ได้อยู่สี่ร้อยห้าร้อยมื้อนี้
ปาด
ได้มื้อละห้าร้อยพอ
อืม ขอบคุณพี่สาว ยู เค จากประเทศอังกฤษขอบคุณผ่านช่องรายการชัยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เริ่มท้ายให้กันและบัดนี้แต่ว่าคนหลายแห่งเนาะ
เอาทายทาย หลายเยอะมากเยอะ เขามาดูกานต์ชัยเนาะ
เขาดูกันชัย
เออ ว่าจะร้องผิดหรือเปล่า เอาเป็นยังไงบ้างเพื่อน
สวัสดี ผมฝากช่องกานต์ชัย Official ด้วยนะครับ ผม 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 <laughs> ผมรักเพื่อน
โอ้ โอ้ยมิชิมาผมผม คนเยอะมากเลย
มันเตะผมอีกแล้ว
คนเยอะมากเลยวันนี้
โอ้เมื่อยเพื่อน
ฮะ
ต้อง ค่อย ดูแลความปลอดภัยหน้าเวที
อืมบ่ต้องหาย
เทิงนางเอกเทิง
บ่ต้องหายบ่ต้องหายหูไปหรอก
อืม
ไหวเอ้ย
<laughs> อีหยังวะ
โอ้โหป๋าสุดยอดเลยป๋าวันนี้
โอเคสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับ
ซีทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผม ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม ครับถ่ายโอ้พี่อู๋กระถ่ายอีกแล้วเอ้า อ้าว พี่อู๋กระถ่ายแล้วครับผมพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยมาทายต่ำกันหลาย ไปทายใส่เนี่ยพอจิบโป
อืม ถ่ายอยู่นี่แหละถ่ายนี่แหละถ่ายงองงงแงกอยู่นี่ เห็นยายน่ะขึ้นไปเสร็จก็เลยลงมาเลย เออ อิหยัง นะ เป็นจังไหนอ่านคืออ่านยางนับกดกันใส่ลายใส่ลายหาไผ กมลชัยเหรอ
ที่ไหนพ่ออยู่พ่อกินวะ
อุ้ยนี่พี่น้อง อาชีพ โอ้
สวัสดีครับป๋า
มวนบ่มวนบ่
ได้อยู่ตรงนี้ไป
โอ้ได้อยู่เนาะ
บ้านปักป๋าเหมือนเดิม เป้าหมายเดิม ยาว
คุณทุกกำลังใจนะครับผม
เฮ้ยนี่
เปิดตัวแล้วเข็มน่ะ
เข็มเปิดตัวแล้วไอ้เข็ม
เปิดตัวแล้วเข็ม
แฟนเข็มแฟนพี่
แฟนเข็ม
แฟนพี่เข็มไงแฟนพี่เข็มบ่นี่
เปิดตัวแล้วนะครับกมลชัยน้องอะไรนะ
น้องหมู
น้องหมู เข็มหมูโอ้หมูเข็ม น้องเคยป่ะนี่ น้องเคยป่ะ
โอ้ยอย่ามาถั่ว
เอากระน้องเคยตัว แฟนหมูกระน้องเคยตัว
เข็มกำลังเก็บของ
อ่า
เปิดตัวแล้วพี่น้อง
เปิดตัวอันนั้นคือกันนั่นหนาคือกันอยู่ไหนเนาะ
มีคนเมียนไห้คนเด้
หนาคือกันอยู่ไหน
จะได้กันจะได้
โอ้ย เอาเอาเปิดตัวแล้วครับเปิดตัวแล้ว เปิดตัวแล้วครับ
แม่บ้านบ่
แม่แม่บ้านแม่บ้าน
ของแท้ครับของแท้
เข็มแล้วมาได้หนึ่งจะโดนแล้ว เปิดตัวแล้วครับ ย่อมย่อมย่อม
ได้บ่
เฮ้ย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 
ยังก่อ
สามสารทุก
ยังก่อน
ยังก่อได้บ่
เฮ้ย
ถามข่าวมาเฮ็ดให้ข่อยละเที่ยวมันมันอายกัน
มาอีหลีนะไอ้หมูนมาแต่โดนแล้ว
เขาได้สิใจแตก
เฮ้ย
ถ้าผู้เย้าด้วยจอยเขียม
เออเล่างามเด้อเล่าเอองามเด้อหมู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 เอ๊
นี่เขินละเขินละหนึ่งเขินละหนึ่ง
ก็หน่อยครับเบิ่งอีก
คือหามว่าไอ้มึง
ผมไม่อายเนี่ย
เปาจะได้หัวละล้านทุกคนนะ ผมก็ไป
เจ้าก็คิดสั้นวะ
ใส่ใส่อันนี้ทั้งหนามมันมีละแหม
เอาไอ้เขียมคือหันหน้านี้
เราก็คิดผู้คนไหม
ไม่ได้รีว่ะ
เปิดไดออน
หัวล้านไม่รีเหรอ นะ
คิดมุกผมเลยเลยวะ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับเบาเนื้อหัวหมวนกันแล้วพี่น้องเด้อแต่ว่า เขาเอากันอีนี้แล้ว
เอากันนี่ดีเหรอ
เอา เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับโอ้ประธานเก็บของอยู่ให้แดงๆครับ พอกันคลิปหน้าครับ
หันหน้ามาคุยกันหน่อย อันนั้นเรียกว่า